โยสวัสดีวัยรุ่นเมกาดีวัยรุ่นดูไบดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาสอนวิธีการโหลดเจ้าตัวเกม Fortnite บนมือถือกันนะ อันนี้วิธีการนี้นะครับใช้ได้เฉพาะในส่วนของมือถือที่เป็น Android เวอร์ชันสิบเอ็ด ขึ้นไปนะ หรือว่ามือถือที่รองรับนะท่านผู้ชมนะอ่าอ่าวิธีการโหลดนะท่านผู้ชมนะ ก็ควรที่จะเข้าลิงก์ที่ผมแปะไว้ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ก็มันจะขึ้นมาแบบนี้นะครับให้เราทำการกดดาวน์โหลดไปตรงที่ปุ่มสีเหลืองๆได้เลยหรือว่ากดคำว่า retry download ตรงนี้ก็ได้นะครับ กดครั้งหนึ่ง จากนั้นนะครับมันจะขึ้นมาแบบนี้นะ ไฟล์อันตรายนะ ไม่ต้องตกใจนะครับ เพราะว่ามันเป็นไฟล์แบบ เอ พี เค นะ เวลามันลงด้านนอกเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้แหละนะครับ ให้เรากดดาวน์โหลดต่อไปได้เลยนะครับ เมื่อดาวน์โหลดนะฮะท่านผู้ชมนะเราก็รอนะครับเราหรือว่ากดไปที่คำว่ารายละเอียดตรงนี้ก็ได้นะครับ เรากดเข้าไปดูนะฮะอ่า จากนั้นนะเมื่อโหลดเสร็จก็กดไปที่ชื่อมันได้เลยนะครับ ชื่อตรง Epic Game ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะกดติ๊กเข้าไปปุ๊บแล้วกดติดตั้งได้เลยนะครับ แล้วกดเปิดนะฮะ นี่ รอมันสักครู่หนึ่งนะครับ จากนั้นนะครับมันจะขึ้นมาแบบนี้นะ เราจะกดอนุญาตก็ได้หรือไม่อนุญาตได้ แล้วแต่สะดวกนะ พี่จะไม่อนุญาตนะครับ แล้วก็ จะทำการนะครับ เลือกเกมนะ พี่จะเลือกเกมเจ้าตัวเกม Fortnite นะ ตรงนี้นะครับ กดติ๊กเข้าไป แล้วกดติดตั้งได้เลยนะครับ อันนี้เฉพาะมือถือที่เป็น Android นะท่านผู้ชมนะ นี่แล้วก็รอมันโหลดจนเสร็จนะฮะท่านผู้ชมเนอะ Yeah very good รอนะครับใช้พื้นที่ประมาณเกือบ ยี่สิบ กิกนะสำหรับตัวเกมนี้เนาะท่านผู้ชมเนาะ อันนี้ไม่รวมโหลด patch เสริมนะ ประมาณ สิบถึงยี่สิบ กิกประมาณนั้นแหละนะครับ โอเคนะท่านผู้ชมนะ ส่วนต่อมานะครับให้เราไปกดที่การตั้งค่านะครับ ถ้ามันขึ้นหน้าต่างแบบนี้มาให้กดไปที่การตั้งค่านะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็กดเปิดนะครับ ติดตั้งแอปที่ไม่รู้จักนะ แล้วกดติดตั้งนะครับ อ่า แค่นั้นเองนะฮะท่านผู้ชมง่ายๆนะครับ จากนั้นก็กดเปิดนะครับ เออกดเปิดได้เลยนะฮะ ถ้ามันไม่ขึ้นให้กดย้อนกลับมาก็ได้นะครับ แล้วก็กดเปิดเกมได้เลยนะ นี่เห็นไหม Fortnite มาแล้วนะครับ นี่กดเปิดนะครับ นี่แค่นั้นเองนะฮะ มาแล้วเว้ย Fortnite โนตรึง อันนี้รอสักครู่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวมันจะให้เราทำการล็อกอินผ่านรหัสเรานี่ เราก็โหลดเพิ่มนะครับ อันนี้โหลดอีก สิบหกกิก <laughs> สิบหกกิกเลยเหรอพี่ โอ้ เกินไปนะ จริงๆ สิบหกกิกอ่ะ รอโหลดจนเสร็จนะ เดี๋ยวมันก็จะเล่นได้นะครับ อืม เดี๋ยวผมจะตัดไปที่ตอนมันเล่นได้เลยเนาะ
ไก่น้อยของข้า นี่เนี่ย reload สวย สวย ยิงระยะไกลครับ สวย ไก่น้อยลอยถอยมา เย้ หัวตรึง เราจะปกป้องไก่น้อยของเรา very good รอดแล้วเจ้าไก่ เอาไข่เจ้ามา อืม ตาย <laughs> อย่า อย่า อย่ามา อย่ามามีกระแหลมกับพี่นะ อย่ามาเหลี่ยมกับพี่นะ บอกเลย
โอเคนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับวิธีการดาวน์โหลดตัวเกม Fortnite เล่นบนมือถือนะครับ Android นะ อันนี้ก็ใช้ได้เฉพาะ มือถือ Android นะท่านผู้ชมนะเออประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับวันนี้พี่โก้กับตัวก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้าโคตรตึง